เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ กันยายน ที่สนามฟุตบอลเดอะบลูอารีนาถนนพุทธรักษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ดร.สิริพัฒน์สอน ปิยนันทวาริน ผู้พิพากษาศาลสมทบเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับสมาคมพุทธรักษา จัดโครงการ Young for Peace ภายใต้กิจกรรมชื่อต้นกล้าแห่งความดีเยาวชนศรีสมุทรปราการ เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ ภายในงานมีนางสาวผกากรอง ศรีทองสุขผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ นางวันธนี บุญยธรรม นายกสมาคมพุทธรักษา พร้อมคณะครูนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เยี่ยมเกตสุวรรณ โรงเรียนวัดด่านสำโรง โรงเรียนวัดหลวงพ่อปาน โรงเรียนวัดกิ่งแก้ว โรงเรียนซิกวิทยาลัย หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนประมาณ สามร้อย คน โดยกิจกรรมได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูปรวมถึงจัดให้มีพิธีการรับมอบเกียรติบัตรเชิดชูที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีประชาชนภาคเอกชนนำอาหารเครื่องดื่มต่างๆ มาออกบูธไว้คอยบริการให้กับผู้ที่มาร่วมงานจำนวนหลายสิบร้านอีกด้วย